สวัสดีค่ะ นารีมารีวิวตัวนี้ให้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นออร์แกน electronic organ นะคะ เหมาะสำหรับเด็ก 3 ขวบขึ้นไปนะ ตัวนี้จะเป็นออร์แกนมีทั้งหมด 37 คีย์โน้ต มีจังหวะการเคาะการตีทั้งหมด 5 จังหวะนะคะ อย่างที่เห็น แล้วก็ไอตัว Timbre 1 2 3 4 ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นโหมดเปลี่ยนการใช้คีย์บอร์ดทั้งหมด 37 คีย์ของตัวด้านล่าง ยกตัวอย่างนะ เปลี่ยนโหมดนะคะ จ้า นี่เป็นตัวอย่าง ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นจังหวะ ทั้งหมด 4 จังหวะนะคะ 1 2 3 4 สองปุ่มนี้เป็นปุ่ม เปิดปิดลดเสียงเพิ่มเสียงนะ อย่างนี้ค่ะลดเสียง ถ้าเพิ่มเสียงก็จะดังขึ้นมา ใช้ได้ทั้งกับไมค์แล้วก็คีย์บอร์ดนะคะ ตัวนี้จะเป็น demo เพลงยาวค่ะ ค่ะ stop ส่วนตัวนี้เป็น step นะคะ step การเล่น จะเป็นเพลงในตัวค่ะ ถ้ากดจนจบนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยน step การเล่นนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว replay การเล่น record ได้นะคะ ว่าเมื่อกี้เราเล่นอะไรไป ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดเพิ่มเสียงลดเสียง cadence นะคะ ก็คือตัวจังหวะ 4 จังหวะนี้เพิ่มลดเสียงนะ โอเคคร่าวๆมีแค่นี้นะมาลองไมค์กันนะคะ ได้ยินนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใช้ไมค์อยู่นะคะ โอเคนะ ไมค์ใช้ได้จริงนะคะ ขอบคุณนะคะ